คุณลุงก็ให้คุณแม่นั้นเกาะแขนมาเพราะว่ามันเปียกเนาะกลัวลื่นนะคะ โอ้โหรถ เอฟ ซี มาเยอะเลยนะคะ เต็มแล้ว นู่น ไปซื้อ เสื้อผ้าร้านแม่คำใสด้วยนะคะ
นี้น่ะจะเป็นผ้าถุงนะ
โอ้โห วันนี้นะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบแม่
ผู้ใหญ่ใจดีเจ้าภาพที่ให้ลำนะคะตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้นะคะ
ลดแบบ ลด สต็อกเลย
มาเหมาเสื้อผ้าร้านแม่คำใสแล้วนะคะ
อ่ามีเยอะ
เสื้อผ้าร้านแม่คำใสก็สวยๆนะคะ มาใหม่ตลอดนะคะ
คุณแม่จะชอบสีไหน
โอ้โห
สีอะไรนะคะ
วันนี้แม่คำใสยิ้มแฉ่งแล้วนะคะ เห็นว่าเหมาน้ำแข็งใสร้านแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ โน่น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  แอนแอนก็เปิดร้านแล้วนะคะ เห็นบอกว่าเหมา น้ำแข็งใสร้านแอนโอ้โหนางรำนะคะ
เนี่ย ตัวนี้สวย เพราะว่ามันเป็นสีแดงไง
เต็มศาลาแล้ว
สี่ตัวก็พันหนึ่ง
โอ้โหนางรำนะคะ นู่นนะคะ เต็มศาลาเลยนะคะ
เอามันค่าตัดยังไม่พอเลยได้แม่ แต่แบบคนอยากออกก็อยากไปทำงานอย่างอื่นเขาบอกว่า
ปู่ก็ยิ้มนะคะ และเห็นเหล่าสนมนะคะมาลำถวายวันนี้นะคะ
ช้ามัน สีเดียวแต่คนละลายแม่ อันนั้นลายไทย อันนี้ลายแบบต้นสน อืม แล้วก็อันนี้ดอกอันนี้ก็สวยคุณอ่ะ
อืม
มี
วันนี้แม่คำใสยิ้มแล้วนะคะ
เนี่ย
หลังจากเงียบเหงามาหลายวันเนาะ
จ้านี่นี่นี่
หลังจากเงียบเหงามาหลายวันนะคะวันนี้
โอ้เปิดไฟให้หน่อย
เออเปิดไฟให้มันแจ้งแจ้งน้อยเบ๊
จะได้ขายแล้วจะได้ขายแล้วดีใจ
ตาดปิดไฟอยู่ตั้งนาน โห เหมาเหมาเหมานะคะ
สีแบบแม่จะเอา
ดีใจกับแม่คำใสด้วยเนาะ
อันนั้นก็
ดีใจกับแม่คำใสด้วยนะคะ
สองร้อยห้าสิบหมดนะคะ
ดูสิ
โละแล้ว จ้ายกไว้แต่ผ้าไหมของคนนี้ยกไว้เลย ของสามสิบเอ็ดคนนี้เอาโละออกไปหมดเลย โทรแล้วก็
เออ คุณแม่ผ้าไหมหนูก็มีนะผืนหนึ่ง ไม่ได้เอาไม่ได้ถือลงมา
เนี่ยอันนี้ก็ลายสวยนะแม่ จะให้เลือกให้ไหมคุณ
เดี๋ยวจะเอามาให้คุณแม่ดูนะ ผ้าไหมชิ้นเดียว
เนี่ยสีนี้ด้วย
มันมันสีเดียวกันเนี่ย
แล้ว
เอาอันนี้
แล้วคุณพี่จ๋าเนี่ยตัวนี้นะปะได้ยังไงนี่สามตัว สี่ตัวเหรอ เอออ่ะอ่ะเอาแค่นี้เนาะ อ่า
โอ้ดูดูดู โอ้ดีใจกับแม่คำใสด้วยนะ
เออ ก็อุดหนุนเลยวันนี้
เอออุดหนุนแล้วนะคะ ร้านแตกอีกแล้วนะคะ
สวยนะสวยนะ เออ กางเกงอ่ะ กางเกงแบบกระโปรงแบบเราไปวัดได้นี่นี่นี่มาตรงนี้
ร้านแม่คำใสแตกอีกแล้วนะคะวันนี้
นี่ จะได้สิ
ดูดูคุณแม่เหมาสี่ตัวเลย
ป้าคำใสก็เอาเท่านี้แหละเพราะว่าเราเตี้ยไง
คนละสี่ตัวคนละห้าตัวนะคะ
สองร้อยห้าสิบหมดเลยเหรอคะสองร้อยห้าสิบโลแล้วค่ะ
อ่าโละแล้วนะคะสองร้อยห้าสิบ
อ๋อมันยังไม่ได้เหมา อ๋อก็เห็นแม่ถามว่าจะเหมาน้ำแข็งใส อ๋อ ค่ะค่ะ โอ้โหนางรำนะคะ วันนี้เมื่อวานนี้สีเขียวเหนียวชับนะคะวันนี้เหลืองนะคะวันสีวันนี้สีเหลืองนะคะ แต่ละหมู่บ้านนะคะก็แตกต่างที่สบายนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยนางรำมาแล้วฝนตกก็ไม่ย่อท้อเนาะ นี่แหละบรรยากาศเย็นๆค่ะ สวัสดีค่ะ สีไหนๆก็สวยนะคะสีเหลืองก็สวยนะคะวันนี้ โดยเฉพาะนางรำนะคะสวยทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะโอ้คนพามาก็รอโอ้ยมีหนึ่งเดียวนะนี่ <laughs> อยู่ในแวดวงสาวๆ ปู่ก็ยิ้มแฉ่งนะคะเริ่มจะ เริ่มจะให้ฝนหยุดตกแล้วนะคะเนื่องจากว่านางรำมาพร้อมแล้วเนาะ อ้าวทางนี้ นางรำหมู่บ้านไหนเนาะทางนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเรามาถามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะนางรำหมู่บ้านไหนเนาะ สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่นะคะ โอ้ หมู่บ้านไหนคะนี่
สามัคคีค่ะ
โอ้หมู่บ้านสามัคคี สามัคคีจริงๆนะเนี่ย
ไม่ไปไหนรวมตัวกันอยู่นี่
ค่ะ ค่ะดีนะฝนหยุดตกแล้ว
ค่ะใช่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ โอ้โหป้าสาก็มาแต่เช้าป้าสาได้ยังมาบ่มื้อนี้ คิดว่าสิได้ปลาเต็มของมา โอ้ โอ้นี่นะคะนางรำมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาจาก
จำปาดง
จำปาดงค่ะ
จำปาดงเนาะโอ้
ค่ะ
สายเลือดนางรำนะ
กินเบิดแล้วจะบอกว่า
ฝนตกก็ไม่กลัวบอกคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่กลัวค่ะ
รำเลยบอกคะ
ลำเลยค่ะ
โอ้
กินเบิดแล้วบ่เมื่อวานนี่
ยังยังยังมาเบิดอยู่ภาษา ฝนตกก็ไม่กลัวนะคะจำปาดงมาก่อนมาก่อนใครๆเลยนะคะ
เขาว่าเป็ดโมง
เดี๋ยว YouTube ก็ไปแต่งตัวก่อนนะคะ ว่าแปดโมงก็มาตรงเวลาเลยเนาะ
วันนี้มีมีกี่นางร
ค่ะก็ห้าสิบเหมือนกันนะ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าเหมือนกัน ทางเจ้าภาพเพิ่นก็กินกาแฟอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
สีเหลืองบอก ตอนแรกก็เห็นคนกลับ
กินกล้วยไหมคะเอามาฮอดแล้วบ่เห็นขายแล้วกลับอีกวะ
เห็นไผกลับไปถ่ายอยู่เฮือนเขียนหน้าน้อยนี่
อ๋อ
ทุกคนไกลมามาแล้วแม่
มามามาแม่กินกล้วยแม่
มาแล้วแม่แล้วมาอยู่ยังนี่วะซั่น เอาก่อนจักสามหัว
เออ มามาลองท้องกินกล้วยก่อน
บ่บ่ได้กินข้าวเช้าได้นี่กินกล้วย
เออบ่ได้กินข้าวเช้าแล้วกินกล้วยนี่แล้ว กินกล้วยลองท้องก่อน
ท้องก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เบิดละนาอะไรขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
กินเลยค่ะลองท้อง
ขอบคุณค่ะ
จะถึง เบิดและแป้งคอยนั่น
เบิร์ดแล้วแต้มไหมท่าไหม
โพดแล้ว
ปาดภาษาแห่งเลือดนักสู้เนาะมาจากวังเยี่ยมหุ่นเนาะ
โอ้ย
ตากฝนมาตั้งแต่เช้าหุ่น
อยู่บ้านบางเยี่ยม
ยี่สิบ ยี่สิบกิโล
เมื่อวานนี้ไม่ได้ออกมาก่อน
อืม
อยู่ตำบลหนองแวง
ยี่สิบกิโล
อยู่ลงอยู่ อยู่เทศบาลหนองแวง
อันนี้คือผลไม้ไหว้เช้านี้นะคะ ที่จะลำนะคะภาษาก็มาถึงก็รีบแต่งตัวเลยนะคะเดี๋ยวแม่ดาก็จะรีบขึ้นไปแต่งตัวก่อนนะคะ พอนัดเวลาแปดโมงนะคะโอ้ องุ่นเขียวเหรอนี่ น่ารับประทานมากเลยนะคะ แต่งตัวนางรำมาแล้ว เออนางรำมาแล้ว ปะ เดี๋ยวบอกแม่คำใสก่อน โห แต่งตัวจ้า นางรำมาแล้วโอ้กำลังวาดคิ้วอยู่
กำลังสวยอยู่
ดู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 แม่คำใสนะ
เอาแกงไปส่งเขาแล้ว
อ๋อกำลังขีดเขียนอยู่แกงปลานั่นบ่
เอออบหม้อเลยแล้ว
เออขนาดภาษาอยู่ไกลยังมาถึงแล้วนะโห ค่อยเลยบ้าน
คอยตั้งใจว่าเจ้าน่ะจะเดินไปเอาของที่นู่น
ไม่ค่อยไปกำลังจะเดินขึ้นไปนู่นอ้าวนึกขึ้นได้ เออลืมลืมลืม ลืม เอฟ ซี กำลังจะเดินขึ้นไปโน่นล่ะค่ะเอานึกขึ้นได้นะ ก็เลยหยุดโอ้ยเนาะมีบุญกับจำปานอนอุ่นสบายเลยนะลูกหืม นอนอยู่ข้างที่นอนของพี่วิว จะออกไปเหรอลูกมีบุญฝนตก ส่วนจำปาหนูขอนอนต่อนะคะ